อันนี้เราก็ได้เบียร์มาหนึ่ง tower จริงๆเรากินไม่หมดนะ หนูจะช่วยพี่กินไหมเนี่ย อ่ะ ก็คงต้องนอนนี่แหละคืนนี้ ก็เดี๋ยวระหว่างรอหมูกระทะเดี๋ยวเราจะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะกิน เบียร์รอก่อนแล้วกัน อืม อืม แต่ว่าน่าจะมีคนหิวแล้วล่ะตอนนี้ มาเดี๋ยวเรา อืม นี่นะคะ เอ้ย อืม มีเบียร์หนึ่ง tower ราคาก็ ห้าห้าห้า ห้าห้าห้า นะคะโอ้โหฟอง อือหือพอแล้วค่ะ อ่า อันนี้ของหนูค่ะ อันนี้ให้หนูนะคะ อืม อันนี้ของพี่ค่ะ อืม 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 ใครเปิดจี๊ปซาเตอร์
เพลงแฟน
อืมอืม โอเคค่ะ อืมนะคะ มันฟินมากเลยทุกคน กับวิวดีๆ อันนี้แก้วเป็นสีชา โอ้โห